กำลังเดิน จะขึ้น ไปข้างบนนี้ คาดว่าจะขึ้นได้ไหม ได้แน่นอนนะคะ มาค่ะตามมาเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ใน เมืองแอร์ฟอร์ตนะคะอยู่ที่ โบสถ์นะคะ แล้วก็มา ที่โดมนะคะที่โดม ก็คือ เรื่องราวนะคะของโดมนี้ก็จะ เป็นจัตุรัสอาสนวิหารที่เป็น สถานที่ที่มีความโดดเด่นนะคะแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในยุโรปนะคะ ไม่ใช่แค่เพียง เพราะมีขนาดมากกว่า 14,000 ตารางเมตรเท่านั้นนะคะ สุนทรีศาสตร์ของมันโดดเด่น ด้วยทำเลที่ตั้งนะคะคือใจกลางสถาปัตยกรรมขนาดใหญ่นะคะขนาดเล็กจากยุคอาคารต่างๆนะคะที่ล้อมรอบ แล้วก็มีฟังก์ชันของการทำงานของจัตุรัสนะคะ ก็พิสูจน์ให้เห็นถึงข้อความที่จัตุรัสของอาสนวิหารผสมผสานกับความสำเร็จ ระหว่างประวัติศาสตร์อันหลากหลายของเมืองแอร์ฟอร์ต จัตุรัสนี้การค้าศิลปะและวัฒนธรรม กีฬา นันทนาการและก็สถานที่ท่องเที่ยวแห่งแรกเป็นส่วนประกอบของศูนย์การสื่อสารของเมืองแอร์ฟอร์ตเลยนะคะ ก็เรื่องราวต่างๆนี้นะคะก็เป็นที่บ่งบอกให้เห็นถึงศิลปวัฒนธรรมนะคะที่โดดเด่นแล้วก็ เก่าแก่และสวยงามมากๆนะคะ ก็ ยังไงก็ถ้าใครอยากจะแวะมาเยี่ยม ชมนะคะ เมืองแอร์ฟอร์ตนะคะก็มาได้นะคะ แล้ว ถ้ามาแล้วจะได้เห็นความสวยงาม ความเก่าแก่แล้วก็เอกลักษณ์ของเขานะคะก็ ฝากเพื่อนๆนะคะที่อยู่ในแถบยุโรปหรือว่าในแถบเยอรมันนี้นะคะถ้าใครอยากแวะเวียนนะคะก็เผื่อว่าเพื่อนๆมาแล้วเห็นอย่างอื่นที่แตกต่าง ผู้ที่รักษา กำแพงนี้ ดีกว่านะคะ สามท่าน นั่งอยู่ตรงนี้นะคะสวมหมวกทองด้วย รู้สึกว่า นี่นะคะ นี่เลยค่ะ ผู้พิทักษ์ สันติราษฎร์ก่อนที่จะเข้าไปในคุ้มนะคะ อากาศเย็นมากๆเลยนะคะ แบบ รับรองว่ากลับไปถึงบ้านจะต้อง ต้มน้ำอุ่นแช่น้ำร้อนนะคะ อากาศเย็นมาก ข้างบนจะเป็นร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวเรา เขาก่อสร้างกันนะคะ เข้าไปดูว่ามีอะไร นะคะแล้ว ว้าว สามารถเอารถขึ้นมาได้นะคะ รถไปซะดีๆเลยค่ะ นี่ คือ จะเป็นร้านอาหารนะคะ ที่เราเห็นข้างบน ว้าว กว้างมากๆค่ะ กว้างมากๆเลย สามารถมองเห็นเมือง นะคะ ข้างล่างได้เลยนะคะเมืองแอร์พอร์ตข้างล่างได้เลย เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับก็ใช้เวลาประมาณ นั่นก็คือร้านอาหารที่เราเห็นข้างบนด้วยนะคะ อันนี้ไม่ใช่เราเห็นจากข้างบน ตรงนี้ดี ตรงนี้มากกว่านะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆเพื่อนๆค่ะ Paradies Garten นะคะ ว้าว แป๊บนึง ก็ขึ้นมานะคะ ขึ้นมาเดินบนโดมนี้นะคะ สามารถมองจากข้างบนลงไปข้างล่างมองเห็นเมืองแอร์ฟอร์ตนะคะ แล้วก็เห็นบรรยากาศที่สวยงามของเมืองเขาด้วยนะคะ วันนี้อากาศเย็นมากๆเลย ก็อยู่ได้ไม่นานนะคะ อยู่สักพักหนึ่งก็ต้องลงไปแล้ว เพราะว่าไม่มีถุงมือนะคะ หนาวมาก ความสวยงามของเมืองแอร์ฟอร์ตนะคะ ต้องใช้เวลาอีกนะคะ หลายวันพอสมควรนะคะ วันนี้ก็รีบด้วยนะคะ ต้องกลับบ้าน กลัวจะค่ำก่อนนะคะ ข้างล่างด้วย ก็จะเห็น นี่คือเมืองแอร์ฟอร์ดนะคะ เรามองจากมุมบนนะคะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ อากาศเย็นมากนะคะ ลมแรงมากๆเลยนะคะ ก็
ตรงนั้นก็จะเป็น
อยู่ ด้านบนของโดมนะคะก็
กลูไว เครื่องดื่มคลายร้อน
มีพื้นที่กว้างขวางมาก เราสามารถจะอยู่ได้นานเท่าที่เราจะอยู่เลยนะคะ ถ้าเป็นหน้าร้อนนะคะ ก็คนจะเยอะมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าตอนที่เดินมาเห็น คนนั่งอยู่ที่
ตอนจะเดิน
ร้านอาหารนะคะ จะมี2ที่นะคะ ข้างบนที่เราผ่านมานะคะ เยอะมาก นะคะ ก็เพราะว่าทานอาหารที่นี่ก็ได้บรรยากาศที่สวยงามสามารถมอง วิวทิวทัศน์จากข้างบนลงไปข้างล่างได้นะคะ
มา
อย่างสวยงามมากนะคะ
จะกลับแล้วนะคะ ดูแก้ม อากาศเย็นมากๆค่ะเพื่อนๆเราจะไปทาง